สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนจะมาฝากทุกคนกัน ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับผมเป็นต้นแบบของการรบในรูปแบบใหม่ การรบแห่งอนาคต ว่าศตวรรษนี้เนี่ยการรบมันแตกต่างจาก Modern Warfare หรือสงครามยุคใหม่ครั้งก่อนๆที่ผ่านมาอย่างมาก แล้วทีนี้คำถามก็คือเราเรียนรู้อะไรบ้างล่ะจากสงครามครั้งนี้ การรบมันเปลี่ยนไปยังไง และกองทัพต้องปรับตัวยังไงบ้างเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยของมัน ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะทุกคน ผมไปเจอนะครับผมบทความบทความหนึ่งของนักวิชาการทหารผู้ที่เป็นอดีตนาวิกโยธิน ผู้ผ่านสงครามมานับครั้งไม่ถ้วน นั่นก็คือพันโทแบรนดันแม็กบรีนเขาได้ทำการสรุปนะครับผมบทเรียนที่นาวิกโยธินสหรัฐเนี่ยควรศึกษาและปรับตามจากสงครามรัสเซียยูเครนจำนวน สิบ บทเรียนด้วยกัน มันจะมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันที่บทเรียนที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ บทเรียนที่หนึ่ง สมรภูมิในยุคใหม่เนี่ยมันเป็นสมรภูมิโปร่ง หมายความว่ายังไงสมรภูมิโปร่ง เป็นสมรภูมิที่มี ยู เอ เอส อยู่ตลอดเวลา ทหารเนี่ยจำเป็นที่จะต้องห้ามอยู่กันเป็นกลุ่ม พรางตัวและเคลื่อนไหวตลอดเวลาเพื่อความอยู่รอด โดยไอ้ที่บอกว่าสมรภูมิมันโปร่งเนี่ยนะครับผมมันหมายถึงทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับผมสามารถมองเห็นสมรภูมิแบบเรียลไทม์ได้อย่างทะลุปรุโปร่งจาก ยู เอ เอส หรือ Unmanned Aircraft System หรือพูดง่ายๆก็คือโดรนนั่นเอง สิ่งที่เขาจะสื่อเนี่ยนะครับผมก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยใช้โดรนเพื่อส่งภาพส่งข้อมูลกลับมาอย่างเรียลไทม์ทำให้การรบเนี่ยเหมือนดูกระดานวอร์เกม ก็คือสามารถเห็นได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็วางแผนตอบโต้การโจมตีการตั้งรับได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นข้อดีถูกไหมแต่มันก็เป็นข้อเสียเพราะศัตรูของเราก็ทำได้แบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นผู้พันแม็กบรีนเนี่ยเลยบอกว่ากองทัพเนี่ยควรจะโฟกัสกับยุทโธปกรณ์สองชนิดที่ควรประจำอยู่กับทุกหน่วยรบ อย่างแรกก็คือโดรนนั่นเองนะครับผมทุกหน่วยเนี่ยควรจะมีโดรนเป็นของตัวเอง และมีจำนวนมากด้วย เพราะเขาบอกว่าโดรนลำหนึ่งเนี่ยนะครับผมมีอัตราการบินเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่หก flight เท่านั้น แล้วก็พังนะครับผมไม่ก็สูญหาย เพราะฉะนั้นแต่ละหน่วยเนี่ยควรจะมีสำรองโดรนไว้จำนวนมากกับสองนะครับอุปกรณ์ชนิดที่สองก็คือ อี ดับเบิลยู Jammer หรือ Electronic Warfare Jammer นั่นเอง ก็คือนะครับผมอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ป้องกันการใช้งานของโดรนศัตรู เรียกได้ว่าถ้าเกิดตัดการมองเห็นของศัตรูไปได้เนี่ยและเรายังสามารถใช้โดรนได้อยู่เนี่ยนะครับผมการรบเนี่ยฝั่งของเราจะได้เปรียบกว่ามาก เพราะฉะนั้นนะครับผมนอกจากปืนเล็กยาวนอกจากจรวดประทับบ่าต่างๆแล้วเนี่ยโดรนและอุปกรณ์ป้องกันโดรนเนี่ยก็กลายมาเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ Essential นะครับผมที่ขาดไม่ได้สำหรับหน่วยรบแนวหน้า บทเรียนที่สอง ทุกการส่งสัญญาณคือเป้าหมาย หมายความว่ายังไงจุดนี้ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าการรบในสมัยใหม่เนี่ยการส่งสัญญาณเนี่ยนะครับผมจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าเทียบกับยุคสงครามโลก หรือแม้กระทั่งสงครามเวียดนามเนี่ยสมัยนี้เนี่ยนะครับผมมีการส่งสัญญาณได้หลายแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส สัญญาณวิทยุ หรือแม้กระทั่งนะครับผมสัญญาณจากโทรศัพท์มือถือ ซึ่งอันนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็เป็นข้อดีแต่ในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันมีตัวอย่างให้เห็นว่าฝั่งของรัสเซียเนี่ยนะครับผมมีการตรวจจับคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ของทหารยูเครนทำให้ทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยนะครับผมสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของทัพยูเครน อาจจะไม่ได้รู้นะครับผมว่าอ่าพวกเขาเนี่ยคุยอะไรกันแต่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมีทหารยูเครนอยู่จำนวนมาก เพราะดูจากคลื่นสัญญาณที่มันรวมตัวกันอยู่นั่นเอง ซึ่งพอทหารยูเครนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนมาใช้นะครับผม paper based communication หรือการสื่อสารด้วยกระดาษเนี่ยเรียกได้ว่าย้อนยุคกันเลยนะครับ แล้วก็ปิดโทรศัพท์มือถือทั้งหมดเนี่ยทหารรัสเซียไม่สามารถติดตามคลื่นเหล่านั้นได้ แล้วก็ไม่สามารถติดตามหน่วยของยูเครนหน่วยนั้นได้เช่นเดียวกัน เรียกง่ายๆก็เป็นการปิดเรดาร์ไปเลยนะครับ บทเรียนที่สาม ข้อมูลจากกองทัพไม่ได้เป็นข้อมูลแหล่งเดียว มันยังมีแหล่งอื่นที่หาได้อีก อันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยในสงครามรัสเซียยูเครน ในโลกยุคที่ทุกคนเนี่ยติดโทรศัพท์มือถือติดโซเชียลมีเดียมากๆเนี่ยศัตรูเนี่ยนะครับผมอาจจะเผลอปล่อยข้อมูลที่เรียกได้ว่าชัดเจนเรียลไทม์และแม่นยำมากกว่าโดรนราคาลำละสิบ สิบล้านด้วยซ้ำ เขาบอกว่าให้กองทัพเนี่ยนะครับผมให้ความสนใจกับโซเชียลมีเดียแอปพลิเคชัน TikTok Instagram ต่างๆ นานา ตลอดเวลาเพื่อดูการเคลื่อนไหวของทหารฝั่งตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์รูป ลงสตอรี่หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับผมข้อมูลตรงนั้นเนี่ยสามารถเก็บมาใช้เก็บมาวิเคราะห์ได้ เพราะมันเหมือนกับเป็นการใช้มือถือของศัตรูเองเป็นกล้องวงจรปิดแบบเรียลไทม์ให้เราได้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ยในเคสของรัสเซียยูเครน มันได้เคยมีเหตุการณ์ที่ทหารรัสเซียเนี่ยนะครับผมถ่ายคลิปเล่นกัน และทางยูเครนเนี่ยไปเจอ แล้วรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันคือตรงไหน ก็เลยทำการยิงปืนใหญ่สวนไปตอนนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ทำลายหน่วยนั้น เรียกได้ว่าย่อยยับ อันนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เอามา adapt ใช้ได้จริงๆ ต่อมาบทเรียนที่สี่ ปืนใหญ่ฆ่าทุกคน ในนี้เนี่ยนะครับผมเขาบอกว่า artillery kills everybody, rockets kill, missiles kill less often, so we need artillery rounds แปลเป็นไทยเขาบอกว่าปืนใหญ่ฆ่าทุกคน จรวดฆ่าบ้าง missile ฆ่าน้อยคน เพราะฉะนั้นเราต้องการกระสุนปืนใหญ่ จากสถิตินะครับผมในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทหารยูเครนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยตายเพราะกระสุนปืนใหญ่ครับทุกคน กระสุนปืนใหญ่เนี่ยเป็นอะไรที่ถูกใช้งานทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับผมเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะรัสเซียเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงเริ่มต้นสงคราม รัสเซียยิงปืนใหญ่ตกวันละ ส สองแสน ลูก ซึ่งก็สร้างความเสียหายกับทหารยูเครนเป็นอย่างมากนะครับแต่ในภายหลังเนี่ยในช่วงยุทธการบักมุตเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้อัตราการยิงปืนใหญ่ของรัสเซียที่เฉลี่ยอยู่ หกหมื่น ลูกต่อวันเนี่ยร่วงลงมาเหลือแค่หมื่นลูกเท่านั้นเพราะอะไรกันเพราะกระสุนปืนใหญ่ของรัสเซียเนี่ยนะครับผมเริ่มที่จะหมดลงซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเหมือนกันนะครับผมกับทางฝั่งยูเครนด้วยแต่ทางฝั่งยูเครนเนี่ยนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีลูกปืนใหญ่ที่น้อยกว่าก็ตามแต่ระบบอาวุธของยูเครนเนี่ยนะครับผมทันสมัยกว่าและแม่นยำกว่าเพราะเป็นระบบอาวุธจากนาโต้ทำให้ไม่จำเป็นต้องยิงปูพรมนะครับผมยิงด้วยจำนวนน้อยๆเนี่ยแหละแต่ขอแค่ลูกปืนใหญ่มันไม่ขาดมือซึ่งอันนี้เราดูบทเรียนจากทางฝั่งของรัสเซียแล้วกันว่าในตอนแรกเนี่ยรัสเซียสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลด้วยปืนใหญ่ถูกไหมแต่เมื่ออัตราการยิงมันน้อยลงเนี่ยนะครับแน่นอนว่าอัตราความสำเร็จในการโดนเป้าหมายมันก็น้อยลงด้วยเพราะฉะนั้นลูกปืนใหญ่เนี่ยสำคัญ missile กับจรวดเนี่ยก็สำคัญนะครับผมแต่ missile กับจรวดเนี่ยมันไม่ได้ถูกยิงถูกใช้ในวงกว้างเท่าปืนใหญ่และจรวด missile เนี่ยมีราคาที่สูงกว่ามากมันเอาไว้ใช้จัดการกับเป้าหมายทางยุทธวิธีที่มีขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับบทเรียนที่ห้าห่วงโซ่ของการโจมตีสนับสนุนสมัยใหม่มันเร็วต้องตัดตอนห่วงโซ่นั้นหมายถึงยังไงนะครับมันหมายถึงนะครับผมขั้นตอนของการโจมตีสนับสนุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากทางอากาศปืนใหญ่หรือจรวดอะไรก็ตามเนี่ยยุคนี้เนี่ยนะครับผมทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ใน หกสิบ วินาทีเริ่มจากการใช้งาน ยู เอ เอส ในการสอดส่องหาข้อมูลหาที่อยู่หา position ของเป้าหมายซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่นานที่สุดเมื่อได้เป้าหมายปุ๊บเนี่ยข้อมูลก็จะถูกส่งนะครับผมไปยังหน่วยบัญชาการปืนใหญ่หรือหน่วยบัญชาการฝูงบินให้ทำการโจมตีใส่เป้าหมายนั้นได้อย่างทันทีเพราะฉะนั้นการตัดตอนขั้นตอนตรงนี้ง่ายสุดคือการจัดการกับ ยู เอ เอส หรือโดรนที่มันมาหาข้อมูลนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะครับผมต้องมีอุปกรณ์แจมส่งสัญญาณกวนนะครับผมไม่ให้โดรนลำดังกล่าวสามารถใช้งานในพื้นที่ของเราได้เพราะการย้ายออกจากพื้นที่ที่ตกเป็นเป้าหมายแล้วเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ทันบทเรียนข้อที่หกรถถังยังคงเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดในสมรภูมิซึ่งต้องขอเบรกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมว่าจริงๆเนี่ยไอ้จุดนี้เนี่ยมันก็อาจจะไปขัดกับไอเดียของนักวิชาการคนอื่นๆอีกหลายคนนะที่เขาคิดว่ารถถังเนี่ยล้าสมัยไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ขอเล่าตามที่ผู้พันแม็กบินเขาวิเคราะห์ไว้แล้วกันนะครับเขาบอกว่าจากที่สังเกตมาในสมรภูมิรัสเซียยูเครนเนี่ยถึงแม้ว่ารถถังจากทั้งสองฝั่งเนี่ยจะพังไปมากแต่มันก็ยังคงเป็นนะครับผมอุปกรณ์หลักที่ต้องใช้ในการเข้าตีเป้าหมายต่างๆอยู่ดีเพราะแค่ทหารราบกับยานเกราะ ไอ เอฟ วี ธรรมดาเนี่ยนะครับผมมันไม่สามารถทำหน้าที่นี้ได้ยังไงล่ะเขาบอกว่านะครับผมรถถังหนึ่งคันเนี่ยก็สามารถทำให้หน่วยรบของยูเครนทั้งหน่วยเนี่ยนะครับผมถอนกำลังได้แต่มีความจำเป็นที่รถถังเนี่ยจะต้องได้รับการป้องกันเสริมเกราะและมี countermeasure อย่างดีเพื่อรับการโจมตีเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมแทนทหารราบหรือยานเกราะประเภทอื่นซึ่งจุดนี้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะพิจารณากันเองเลยแล้วกันนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ไปที่บทเรียนที่เจ็ดกันต่อ บทเรียนที่ เจ็ด กากบาทเฮลิคอปเตอร์ทิ้งไปได้เลยเขาบอกว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะครับผมเป็นเป้าหมายที่เปราะบางมากๆในสมรภูมิยุคใหม่ ยุคที่ทหารแทบจะทุกหน่วยเนี่ยนะครับผมมี MANPADS ไว้ใช้งาน การใช้งานเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะครับผมอาจจะเป็นอะไรที่ดูเป็นความคิดที่ดีนะในสมรภูมิที่เร่งด่วนแบบนี้ การเข้าออกสมรภูมิด้วยวิธี airborne เนี่ยหรือแม้กระทั่งนะครับผม close air support ด้วยเฮลิคอปเตอร์เอามาสนับสนุนการโจมตีในระยะประชิดเนี่ยในตัวอย่างสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมีให้เห็นแล้วว่าทางรัสเซียเนี่ยตอนแรกใช้เฮลิคอปเตอร์เยอะมากๆเลยนะครับในการโจมตีสนามบินฮอสโตเมลแต่รัสเซียเนี่ยนะครับผมสูญเสียเฮลิคอปเตอร์จากการโจมตีด้วยจรวดนำวิถีประทับบ่าเนี่ยนะครับผมไปหลายร้อยลำในเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นซึ่งไม่ได้จากแค่ทางฝั่งยูเครนนะทหารรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมยังเผลอยิงฮอพวกเดียวกันด้วยเหตุผลที่ทุกคนเนี่ยมี MANPADS หมดทำให้ทางฝั่งยูเครนเนี่ยนะครับผมเลิกทำการบินเฮลิคอปเตอร์ในระยะ สามสิบ กิโลเมตรห่างจากแนวหน้าซึ่งถ้าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยใช้งานบนฟ้าไม่ได้ปุ๊บภารกิจต่างๆที่ใช้เฮลิคอปเตอร์อย่าง อาร์ ดับเบิลยู ซี เอ เอส การส่งเสบียงนะครับผมหรือ CASEVAC Medevac ต่างๆเนี่ยก็ถูกตัดไปได้เลยนะครับผมต้องทำผ่านทางพื้นเท่านั้นสรุปก็คือเก็บเฮลิคอปเตอร์ไว้ใช้แนวหลังนั่นเองบทเรียนข้อที่ แปด การรบสมัยนี้เนี่ยมันเข้มข้นสเกลใหญ่และนานกว่าสงครามครั้งที่ผ่านๆมาเพราะฉะนั้นต้องมีกองหนุนพร้อมตลอดเวลาถ้าเกิดเราเทียบนะครับผมสงคราม Modern Warfare ไม่ว่าจะเป็นสงครามอิรักสงครามอัฟกันหรือการรบในซีเรียเนี่ยที่กองทัพอเมริกาได้เจอมาเนี่ยนะครับผมมันไม่ใช่สงครามที่มีสเกลใหญ่แนวรบยาวๆเมื่อเทียบนะครับผมกับสงครามรัสเซียยูเครนในปัจจุบันมันทำให้เห็นว่าการรบที่ใช้กำลังพลจำนวนมากเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างสงครามอิรักก็ใช้กำลังพลมากมหาศาลแต่หลักการรบเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้เหมือนกับสงครามรัสเซียยูเครนที่มีการกลับมาใช้สนามเพลาะนะครับผมทำแนวหน้าและนำฐานไปประจำตามจุดต่างๆเช่นเดียวกันกับทางฝั่งของรัสเซียเพราะฉะนั้นผู้พันแม็กบรีนเนี่ยเลยบอกว่าถ้าสหรัฐเนี่ยนะครับผมต้องเข้าไปร่วมการรบสเกลใหญ่แบบนี้อีกครั้งเนี่ยต้องให้มั่นใจว่าแต่ละจุดเนี่ยถ้าเกิดมีทหารบาดเจ็บล้มตายต้องมีกำลังพลมาเสริมจุดนั้นได้อย่างทันทีไม่งั้นหน่วยดังกล่าวเนี่ยนะครับผมอาจจะเสี่ยงกับการโดนปิดล้อมได้เหมือนที่ยูเครนกำลังโดนอยู่ในตอนนี้บทเรียนที่ เก้า การป้องกันคือรูปแบบที่แข็งแกร่งที่สุดของการทำสงครามหมายถึงยังไงเขาบอกว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยทำให้การป้องกันมันเข้มแข็งกว่าการโจมตีหน่วยทหารที่เตรียมตัวรับมือสำหรับการป้องกันเนี่ยจะได้เปรียบกว่าฝั่งของผู้โจมตีโดยเฉพาะจากสมรภูมิที่เป็นเมืองเพราะฝั่งของผู้โจมตีเนี่ยนะครับผมมีตัวเลือกต่างๆให้ใช้งานเนี่ยน้อยกว่าฝั่งป้องกันยกตัวอย่างเช่นนะครับผมเส้นทางการโจมตีถ้าหน่วยทหารที่เป็นหน่วยทหารยานเกราะเนี่ยเส้นทางในการเข้าโจมตีเมืองบางเมืองเนี่ยนะครับมันจำกัดทำให้ฝ่ายป้องกันเนี่ยนะครับผมสามารถคาดการณ์รูปแบบของการโจมตีได้และทำการป้องกันหรือวางกับดักนะครับผมตั้งรับบีบเส้นทางให้ยานเกราะเนี่ยต้องผ่านในทางที่พวกเขาต้องการได้ ซึ่งถ้ากลับกันถ้าการโจมตีของฝั่งโจมตีเนี่ยไม่มียานเกราะเนี่ยเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับโดนซุ่มยิงร่วงตั้งแต่หน้าเมืองแล้วอย่างเดียวที่ควร concern เนี่ยก็คืออย่าให้เมืองถูกปิดล้อมก็พอนะครับผมและบทเรียนที่สิบบทเรียนสุดท้ายการ jamming จี พี เอส มันมีประสิทธิภาพมากกว่า jamming คลื่นวิทยุเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีสำรองในการนำทางและเล็งเป้าหมายหมายถึงยังไงตัวอย่างเนี่ยทางฝั่งรัสเซียเนี่ยนะครับผมได้เคยทำการกวนคลื่นสัญญาณ จี พี เอส เพื่อตัดการใช้งานโดรนของทางฝั่งยูเครนและรวมไปถึงการใช้งานนะครับผมขีปนาวุธนำวิถีต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นถ้า จี พี เอส เป็นเป้าหมายของการแจมซึ่งแจมได้ง่ายมากเนี่ยหน่วยรบเนี่ยนะครับผมควรจะมี backup plan สำหรับการสื่อสารการนำทางต่างๆไว้แปลง่ายๆเนี่ยก็คือมึงฝึกอ่านแผนที่กันด้วยอย่าใช้แต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวซึ่งนอกเหนือจากการนำทางเนี่ยนะครับผมมันยังรวมถึงการบอกตำแหน่งเพื่อส่งให้กับหน่วยปืนใหญ่โจมตีได้ถูกต้องด้วยนั่นเองนะครับก็นี่แหละครับผมเป็นสิบข้อที่อดีตนาวิกโยธินเนี่ยนะครับผมเขาฝากไว้ซึ่งผมคิดว่าหลายข้อเนี่ยมันก็นำไปประยุกต์ใช้ได้จริงๆกับหลายๆกองทัพรวมไปถึงทัพไทยของเราด้วยนะครับเพราะไอ้บทเรียนสิบข้อทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับผมจากที่ผมอ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้นั่งเทียนคิดขึ้นมาเองนะทุกคนเขาแนบตัวอย่างนะครับผมของการใช้งานจริงๆมาด้วยว่าทำไมเขาถึงวิเคราะห์ออกมาเป็นอย่างนั้นอ๋อมันจากตัวอย่างเหตุการณ์นี้ตัวอย่างเหตุการณ์นั้นแต่จะถูกผิดหรือไม่หรือเท็จจริงประการใดเนี่ยก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาเลยนะครับผมเพราะมันเป็นแค่การวิเคราะห์ของนักการทหารท่านหนึ่งเท่านั้นเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับว่าจุดไหนเห็นด้วยจุดไหนไม่เห็นด้วยจุดไหนจริงไม่จริงเดี๋ยวผมเนี่ยจะรออ่านความคิดเห็นของทุกคนนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ